พ่อทำอะไรอ่ะ
ฮะ
เอาท่อมาต่อน้ำเข้าร้านเหรอ
จะบ้าเหรอเอามาทำเป็นด้ามต่อกับกระพ้อสแตนเลส เนี่ยเดี๋ยวมาดูดิว่าต่อยังไงนะง่ายๆเลย นี่เดี๋ยวจะต่อกับด้ามนี้ แต่มันต่อไม่ได้หรอกมันต้องใช้กาวร้อนตอนแรกเราตัดก่อนนะเราต้องตัดก่อน
ด้ามยาวเท่าไหร่
ก็จริงๆนะเมตรเดียวก็พอแล้วเอาเป็นด้ามถือเพราะว่ามันจะได้เหมาะจัดเก็บในรถง่าย เราก็วัดเลยเอาเมตรเดียวพอ4 10เราใช้ท่อน้ำนะขนาด1นิ้ว ท่อมันจะยาวจริงๆอ่ะ4เมตรเนาะเราก็แบ่งเป็น4ท่อน ท่อนละเมตร แล้วเราก็ใช้นี่ ที่ตัดท่อ เรียบร้อย
ตัดแบบเนี้ยเหรอ
ใช่ไงเรียบเลยเนี่ย วิธีต่อเนี่ยง่ายๆเลยก็แค่ใช้ปืนเป่าลมร้อนมาเป่า
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ดูเดี๋ยวทำให้ดู ง่ายมาก ปืนลมร้อน เราลน ให้มันร้อนหน่อย แล้วก็ลนนี้ ลน เสร็จแล้ว อันนี้แหละเราทิ้งไว้ให้เย็น นี่ไงเสร็จแล้ว แบบนี้ วางไว้รอเย็น เบาด้วย แบบนี้
แล้วมันจะเย็นตอนไหนอะ
เดี๋ยวก็บ่าย 3แล้วเดี๋ยวก็เย็นแล้ว
โอ้ย แล้วเวลาขุดขุดไงอะ
พวกนี้เวลาขุดนะ มันจะไม่เหมือน พวกที่ใช้งัดนะก็ห้ามงัด ก็ห้ามงัด พวกขุดเราดันลงไปอย่างนี้ใช่ไหม ห้ามงัดขึ้นมาอย่างนี้ ห้าม นะ ให้ขุดไปแล้วก็ดึงขึ้นมา หรือไม่เราขุดจากข้างหน้านี่แหละเหยียบปึ๊กดึงขึ้นมา ไปงัดพองัดต่อให้พวกแข็งขนาดไหนเดี๋ยวด้ามก็หัก เดี๋ยวด้ามก็หักจะแข็งแรงขนาดไหนงัดงัดเดี๋ยวก็พัง
แล้วทำไมตูดมันตันๆน่ะ
เอามานี่ ที่มันตูดมันตันๆแบบนี้นะก็เพราะว่าเราใช้เวลาลากดินเดินแล้วลากลากดินเนี่ยมันจะไม่กินดิน นะเราออกแบบมาอย่างดีพวกในร้านของเราเนี่ยเป็นพวกสแตนเลสน้ำหนักเบามาก ใส่แบบนี้แล้วเหนียวทนแน่นอน เนาะ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยว จะพาไปลองขุดดูนะในตอนหน้าว่าวิธีขุดเนี่ยมันขุดยังไงกันแน่วิธีใช้ยังไงแต่แน่นอนครับเบาหยองเจอกันตอนหน้าครับ